ในเรื่อง Standard Input Output นะครับ เราจะมาพูดถึงการรับข้อมูลแล้วก็การแสดงผล ในขั้นต้นนะครับ ในการแสดงผลแบบมาตรฐานก็คือว่าโดยปกติแล้วเวลาที่เราพูดถึง Standard Input เราก็จะหมายถึงการป้อนข้อมูล แบบมาตรฐานก็คือจากคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของ Standard Output ก็คือการแสดงผลออกทางจอภาพนะครับ นั่นคือการแสดงผลแบบมาตรฐานโดยปกติแล้วมันจะออกจอภาพนะครับ ในเรื่องของการแสดงผลเราพูดไปแล้วในเรื่องของ printf นะครับ คราวนี้ก็จะมาพูดถึงตัว scanf scanf เป็นฟังก์ชันที่ ทำหน้าที่ในการรับข้อมูลจากคีย์บอร์ดนะครับ ก็คือเป็น standard input นี่แหละ แล้วก็เอาไปเก็บไว้ในตัวแปร นะฮะ หน้าที่ของมันมีแค่นี้ก็คือรับข้อมูลจากคีย์บอร์ดไปเก็บไว้ในตัวแปร นะครับ ซึ่ง เราจะรับแบบไหน จะรับเป็นตัวเลข รับเป็นตัวอักษร เราก็ต้องไปกำหนดอีกทีนะครับ เพราะว่าข้อความที่เราพิมพ์เข้ามาเนี่ยไม่แน่ว่าเราจะไปเก็บเป็นตัวอักษรหรือเก็บเป็นตัวเลขก็ได้นะครับ เราต้องไปกำหนดรูปแบบอีกที ซึ่งฟังก์ชัน scanf อันเดียวเนี่ยสามารถที่จะรับได้ทั้งข้อมูลตัวเลขได้ทั้งข้อมูลตัวอักษร นะครับ เป็นจำนวนเต็มก็ได้ทศนิยมก็ได้นะครับ ตัวฟังก์ชันนี้จะถูกนิยามไว้ในตัว standard io.h เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะใช้ scanf คุณก็ต้อง นิยามคุณต้อง include ตัว standard io เข้ามาด้วยนะครับ อย่าลืม ลักษณะการทำงานของ scanf ก็คือมันจะทำหน้าที่รับข้อมูลจากคีย์บอร์ดที่เราจิ้มลงไปนะครับ ที่เรากดคีย์บอร์ดลงไป แล้วก็จะเอาข้อมูลนั้นมาเก็บไว้ในตำแหน่งในหน่วยความจำก็คือตำแหน่งของตัวแปรนั่นแหละนะครับ เก็บไว้ในหน่วยความจำ เนื่องจากว่าตัวแปรเรา เวลาเราประกาศตัวแปรเนี่ยนะครับ เราจะใช้เนื้อที่ในหน่วยความจำ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเก็บข้อมูล เราก็ต้องใช้ หน่วยความจำนั่นแหละเก็บ นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราพูดถึงชื่อตัวแปรเฉยๆเนี่ย มันหมายถึงค่าถูกไหมครับ คุณบอกว่าเอา a บวก a เนี่ย ก็จะเป็นการเอาค่าของ a มาบวกกับค่าของ a นะครับ แต่ว่าเวลาที่เราจะเอาค่าไปเก็บเนี่ย เราต้องระบุ ตำแหน่งในหน่วยความจำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังก์ชัน scanf จะเกี่ยวข้องโดยตรงกับ address ของตัวแปรต่างๆนะครับ เราต้องระบุ address หรือว่าระบุตำแหน่งในหน่วยความจำที่จะเอา ตัวอักษรหรือตัวเลขที่ผู้ใช้ป้อนเข้ามาเนี่ยเอาไปเก็บไว้ นะครับ ปกติแล้วหน่วยความจำที่เราเก็บนะครับ จะแบ่งย่อยที่สุดเป็นบิตใช่ไหมครับ เล็กสุดก็คือบิต แต่ว่าเวลาเราอ้างอิงกันเนี่ย เราจะอ้างอิงได้ในระดับต่ำสุดก็คือไบต์นะครับ ว่าอยู่ในไบต์ที่เท่าไหร่ นะฮะ ซึ่งในแต่ละไบต์ก็จะมี ตัวเลขอ้างอิงนะครับ เหมือนที่อยู่นะครับ ว่าไบต์นี้อยู่ตำแหน่งไหนไบต์นี้อยู่ตำแหน่งไหน ตัวแปรที่เราประกาศขึ้นมาเหมือนกัน เวลาเราประกาศตัวแปรเนี่ยเราสามารถอ้างอิงจากชื่อตัวแปรได้ว่า ต้องการเอาค่าตัวแปร A ตัวแปร B นะครับ แต่ตัวแปรเหล่านี้ก็มีตำแหน่งในหน่วยความจำที่อ้างอิงได้เช่นเดียวกันนะครับ นอกเหนือจากชื่อตัวแปร เวลาที่เราจะใช้การอ้างอิงถึงตำแหน่งในหน่วยความจำของตัวแปรว่าตัวแปรเนี้ยอยู่ address ที่เท่าไหร่นะครับ เราจะใช้ operator ampersand ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะอ่านว่า address of นะครับ ชื่อตัว operator ว่าชื่อว่า address of นะครับ ถ้าเราเอาชื่อตัว operator address of ไปวางไว้หน้าตัวแปรนะครับ มันก็จะทำให้ มัน return ค่าของตำแหน่งในหน่วยความจำของตัวแปรนี้ออกมานะครับ รูปแบบที่ใช้ก็คือใช้ ampersand เนี่ยนะครับ address of แล้วก็ชื่อตัวแปรนะฮะ อย่างเช่นในตัวอย่างนี้เรามีตัวแปร var 1กับ var 2เป็น character นะครับ ถ้าเราเอาชื่อตัวแปรมาใช้เฉยๆนะครับ เราสั่ง printf มันก็คือเอาค่าของตัวแปรนี้ก็คือ 66 กับ 67 เนี่ย เอามาแสดงนะครับ ถ้าชื่อตัวแปรเฉยๆก็คือเอาค่าของตัวแปรที่มันเก็บไว้นะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ ampersand นะครับ ถ้าเราใช้ ampersand ampersand var 1อันนี้ก็จะหมายความว่าเป็น address of var 1ก็คือ address ของตัวแปร var 1เพราะฉะนั้นค่าที่ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ 66 ตรงนี้ละ นะครับ address of var 1ไม่ใช่ 66 นะครับ ไม่ใช่ค่าของมัน ไม่ใช่ค่าที่ตัวแปรเก็บ แต่ว่าจะเป็นค่าตำแหน่งที่อยู่ของตัวแปรนี้ว่าอยู่ที่ไหน อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าใส่ ampersand ข้างหน้าก็คือ บอกว่าเป็นที่อยู่ของตัวแปร var 2นะครับ ซึ่งการแสดงค่า ของตำแหน่งในหน่วยความจำเราแสดงได้ 2 อย่าง ก็คือใช้ %u ก็จะแสดงเป็นเลขหลัก 10 นะครับ แต่ถ้าใช้ %p ก็แสดงเป็นเลขหลักฐาน 16 นะครับ %p นี่คือเป็นแบบ pointer นะครับ ให้มันมองตัวค่าตัวแปรเป็นแบบ pointer นะ อันนี้มันก็จะเอาค่า address ของตัวแปร var 1เนี่ยมาแสดงผลเป็นแบบ pointer ก็แสดงเป็นเลขฐาน 16 ออกมา ซึ่งแล้วแต่ว่าตัวแปรนั้นๆจะอยู่ที่ตำแหน่งไหน นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองทำให้ดู โอเค เราจะเริ่มต้นด้วยการ include เหมือนเดิมนะครับ standard io สมมติเรามีตัวแปรเป็น integer a b นะครับ a มีค่าเป็น 10 b มีค่าเป็น 20 นะครับ ถ้าเราแสดงค่าของตัวแปรนี้ออกมา ถ้าค่าของตัวแปรก็คืออ้างโดย a กับ b ใช่ไหมครับ ถ้า a กับ b นี่หมายถึงค่า ถ้าเราอ้างชื่อมันเฉยๆก็คือเอาค่าของมันมาแสดง มี2ตัวแปรก็ใช้ 2%นะครับ ว่าอันไหนเป็น a อันไหนเป็น b ก็บอกว่า a นี้ a เท่ากับอันนี้ แล้วก็ b เท่ากับอันนี้นะครับ อันนี้คือเอาค่ามันมาแสดง มันก็แสดง 10 กับ 20 ถูกไหมครับ แต่ถ้าเราต้องการรู้ address ของตัวแปร เราจะใช้แบบนี้ ampersand a แล้วก็ ampersand b address a เท่ากับนะครับ ผมจะใช้เป็นเปอร์เซ็นต์ u ให้เราดูง่ายๆก่อนนะครับ address b เท่ากับใช้เป็นเปอร์เซ็นต์ u นะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ u จะแสดงเป็นเลขฐาน 10นะก็จะดูง่ายกว่าเลขฐาน 16 นะครับ ถ้าใครไม่คุ้นเคย ลองรันดู ก็เขียนตรงนี้ผิด ขออภัย เอาละ ดูผลลัพธ์นะครับ ก็จะเห็นว่าค่า a นะครับ อันแรกที่เราแสดงค่าของ a ก็ a เป็น 10 b เป็น 20 แต่ว่าพอตอนที่เราแสดง address นะครับ a ก็จะเป็น 4094 นะครับ b ก็จะเป็น 36839 นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่ address ในหน่วยความจำว่า address ของ a กับ b มันไปอยู่ที่ไหนนะครับ address ว่ามันไปจองหน่วยความจำณตำแหน่งไหน ซึ่งอาจจะต่อกันไม่ต่อกัน หรือว่าอยู่ตำแหน่งไหนก็ไม่รู้รันแต่ละครั้งอาจจะเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้นะครับ ซึ่งตัว compiler มันจะจองให้เราเองนะครับ เวลาเรารันปุ๊บ มันจะจัดสรรเนื้อที่หน่วยความจำให้เราเองนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเราใส่ A ใส่ B เฉยๆก็คือเอาค่ามันออกมานะครับ ค่าของตัวแปรก็คือในที่นี้ก็คือ A ก็เป็น 10 B ก็เป็น 20 ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราใส่ ampersand ไว้ข้างหน้าก็คือเอา address ของมันออกมาแสดงเอามาใช้นะครับ คราวนี้มาดูรูปแบบในการใช้งาน scanf บ้าง scanf จะทำงานไม่ใช่ทำงานจะใช้ลักษณะคล้ายๆกันกับ printf นะครับ สิ่งที่เหมือนกันก็คือว่าใน scanf ก็มี format string แล้วก็มีรายการเหมือนๆกันนะครับ ถ้าเราเป็น printf แล้วก็มี format string แล้วก็มีรายการตัว expression ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้า scanf เนี่ยมันรับข้อมูลมันจะไม่มี expression scanf จะมี format string แล้วก็รายการตัวแปรต่างๆ ที่จะรับมาเก็บไว้ ซึ่งรายการตรงนี้ต้องเป็นรายการตำแหน่งในหน่วยความจำนะครับ เพราะว่า scanf เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเอาค่าไปไว้ที่ใดได้โดยที่มันไม่รู้ตำแหน่งนะ มันต้องรู้ตำแหน่งในหน่วยความจำก่อนมันถึงจะรับค่ามาเก็บไว้ได้นะครับ ตรง format string นี่ก็จะคล้ายกับตรง printf ก็คือว่าเราจะใส่เปอร์เซ็นต์อะไรลงไป การรับ integer ก็เป็นเปอร์เซ็นต์อีกเปอร์เซ็นต์หนึ่ง รับ character ก็เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องจำว่า format string ตรงนี้เนี่ย ข้อมูลที่มันแตกต่างกันมันใช้ format string ที่เป็นเปอร์เซ็นต์อะไรบ้างนะครับ ต้องไปจำตรงนั้นเอาเอง โอเคนี่ตัวอย่างนะครับ สมมติว่าเราจะรับค่าข้อมูลที่เป็น integer กับ float อย่างละตัวนะ scanf เสร็จแล้วก็เป็น format string ว่าเราต้องการจะรับข้อมูลอะไรบ้างนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์อะไรนะครับ อันนี้ในกรณีนี้เราต้องการรับข้อมูล 2 ชุดนะโดยใช้ scanf เดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีเปอร์เซ็นต์อยู่ 2 อัน และก็มีตำแหน่งในหน่วยความจำ2อันเช่นเดียวกันนะครับ โดยที่เวลาป้อนข้อมูล 2 ชุดเนี่ย เราอาจจะป้อนบรรทัดเดียวกันหรือคนละบรรทัดก็ได้นะครับ โดยที่ว่าข้อมูลชุดแรกกับชุดที่ 2 จะแยกกันด้วยตัว white space ก็คือเคาะ space bar หรือกด tab หรือกด enter ก็ได้นะครับ เป็นการแยกระหว่าง 2 ข้อมูลนะฮะ เมื่อผู้ใช้ป้อนข้อมูลทั้ง 2 ชุดเสร็จแล้วก็มันก็จะเอาข้อมูลแรกนะครับ ข้อมูลแรกที่เขาป้อนเข้ามาเนี่ย แปลงให้เป็นตัวเลขจำนวนเต็มเอามาใส่ในตัวแปร i ข้อมูลที่ 2 แปลงให้เป็นข้อมูลทศนิยม ใส่ในตัวแปร x ทำไมต้องใส่ใน 2 ที่ก็เพราะว่ามันมีเปอร์เซ็นต์2อัน มีตัวแปรอยู่ 2 ตัวแปรนะครับ มี address ของตัวแปรอยู่ 2 address นะครับ ข้อมูลแรกใส่ใน address แรก ข้อมูลที่ 2 ใส่ใน address ที่ 2 ส่วนจะกำหนดรูปแบบเป็นอะไรก็อยู่ที่เปอร์เซ็นต์นะครับ ว่าต้องการจะรับเป็น integer หรือรับเป็น float นะครับ เดี๋ยวเราลองเอาโค้ดนี้ไปลองทำดูโอเคเรามีตัวแปร a เป็น integer นะครับ b เป็น float เราต้องการที่จะรับค่า a b เข้ามา สั่ง scanf อันแรกเป็น format string นะครับ อันที่สองก็คือตัว address ตัวแปร โอเค เราจะรับค่า a รับค่า b นะครับ โดยส่ง address ของ a และ address ของ b ไปให้กับฟังก์ชัน scanf ตรงในส่วนของ format string คุณต้องบอกว่าต้องการจะรับเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรนะครับ เปอร์เซ็นต์อะไรเนี่ยสัมพันธ์กันกับตัวแปร ถ้าคุณรับมาเก็บไว้ใน integer คุณต้องใช้เป็นเปอร์เซ็นต์ d เก็บไว้ในตัว float ต้องเป็นเปอร์เซ็นต์ f นะครับ อันนี้เนื่องจากว่ามันมี 2 ตัวก็ต้องมี 2%ใน format string ตรงนี้ เมื่อรับค่ามาได้ผมจะเอาค่ามาแสดงนะครับ ก็บอกว่า a เท่ากับ อันนี้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ d ใช่ไหมครับสำหรับการแสดงค่า integer b เท่ากับเปอร์เซ็นต์ f นะสำหรับตัว floating point ตรงนี้ก็เป็นค่า a ค่า b ธรรมดา เห็นว่าตรง printf เนี่ยเราใช้ a b ธรรมดา ก็คือเอาค่าของ a ค่าของ b แต่ว่าถ้าเรา scanf เราก็ต้องใช้เป็นแบบ address ของ a และ address ของ b นะครับ scanf ต้องเป็น address printf เป็นค่านะครับ ตรงนี้ต้องจำให้ดีอย่าสับสนนะครับทดลองรันดู อันนี้มันก็จะรอเรารับเรารอป้อนค่า สมมติว่าค่า a เราใส่ 10 นะครับ ค่า b เราต้องการใส่ 7.5 นะครับ เห็นไหมครับว่าผมเคาะระหว่าง 10 กับ 7.5 ก็เพื่อที่จะเว้นเป็นข้อมูล 2 ชุดนะครับ คือชุดแรกเป็น 10 ชุดที่ 2 เป็น 7.5 กด enter ปุ๊บ สิ่งที่เราได้ก็คือค่าของ a ก็จะเป็น 10 นะครับ ค่าของ b ก็เป็น 7.50000 นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราพูดถึงตัว scanf เราก็จะพูดถึง 2 อัน ก็คือส่วนที่เป็น format string และค่า address นะครับ ส่วนที่เป็น format string ก็จะเป็นรูปแบบกำหนดรูปแบบว่าต้องการรับข้อมูลแบบไหนนะครับ ส่วนตำแหน่งในหน่วยความจำตรงที่เราต้องป้อนมาข้างหลังนั่นก็คือ เราต้องการเอาไปเก็บไว้ที่ไหนนะครับ เอาเก็บในตัวแปรอะไรก็เอาตำแหน่งในหน่วยความจำของตัวแปรนั้นมาใส่ให้ scanf ในส่วนของ format string ก็จะเป็นข้อความที่อยู่ภายในเครื่องหมายคำพูดนะครับ ซึ่งอาจจะประกอบไปด้วย blank หรือว่าตัว format specification ก็คือตัวเปอร์เซ็นต์ต่างๆ นั่นเองนะครับ ตรง format specification หรือว่าตัวเปอร์เซ็นต์ที่เราจะเอามากำหนดรูปแบบในการรับข้อมูลนะครับ ก็จะแบ่งได้เป็นเปอร์เซ็นต์ d สำหรับข้อมูล integer นะครับ เปอร์เซ็นต์ d นี่ก็จะเป็นเลขจำนวนเต็มฐาน 10 นะครับ มันจะมองว่าสิ่งที่เราป้อนมาก็คือเลขจำนวนเต็มฐาน 10 เพราะฉะนั้นมันก็จะแปลงข้อมูลที่เราป้อนมาเป็นตัวอักษรนั้นให้เป็นตัวเลขฐาน 10 นะครับ ส่วนเป็นเปอร์เซ็นต์ u นี่ก็คือรับมาเก็บแบบ unsigned integer เปอร์เซ็นต์ o ก็จะเป็นแบบ octal ก็คือเลขฐาน 8 นะครับ มันก็จะมองว่าสิ่งที่เราป้อนมาเป็นฐาน 8 แล้วก็จะเอาไปเก็บในตัวแปรเป็น binary ก็คือเป็นเลขจริงๆนะครับ ส่วนเปอร์เซ็นต์ x ก็จะมองว่าสิ่งที่เราป้อนมาเป็นฐาน 16 ก็คือ0ถึง9 a ถึง f นะครับ เสร็จแล้วก็แปลงเป็น binary เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เก็บในหน่วยความจำจริงๆ ก็คือข้อมูล binary นะครับ คุณอย่าลืมตรงนี้ว่าเวลาเก็บในหน่วยความจำจริงๆ มันเป็น binary นะ แต่ว่าตอนรับเนี่ยเราอยากจะให้มันมองเป็นข้อมูลแบบไหน ถ้ามองเป็นเลขฐาน 10 ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ d มองเป็นเลขฐาน 10 แบบไม่มีเครื่องหมายก็เป็นเปอร์เซ็นต์ u นะครับ ให้มองเป็นเลขฐาน 8 ก็เปอร์เซ็นต์ o มองเป็นเลขฐาน 16 ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ x นะครับ แต่ถ้าเป็นเลขที่เป็นทศนิยมนะครับ ถ้าเลขที่ทศนิยมคุณก็ใช้เป็นเปอร์เซ็นต์ f นะครับ รับมาสำหรับตัวแปร float นะครับ ถ้าเป็นตัวแปร double เราก็จะใช้เป็นเปอร์เซ็นต์ lf นะฮะ ถ้าเป็น long double ก็เป็น lf โดยที่ l ตัวใหญ่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ e เราก็จะรับมาลักษณะ exponential ก็คือเลขยกกำลังนะครับ ก็จะเขียนเป็นลักษณะของตัวเลข e บวก1บวก2อะไรลักษณะทำนองนั้นนะครับ เลขที่เป็นแบบ scientific นั่นแหละครับนะส่วนถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ c นี่จะเป็นตัวอักษรนะครับ ก็คือตัวแปรที่เป็นแบบ character นั่นเอง แต่ถ้าเป็น %s นี่จะรับข้อมูลแบบ string นะครับ ก็คือเป็น array ของ character นะครับ ถ้าเราต้องการรับ string ก็คือข้อความยาวๆเนี่ยก็ใช้ %s ถ้าต้องการรับตัวอักษรตัวเดียวก็เป็น %c นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างแต่ละอันให้ดู ในส่วนของรายการตำแหน่งหน่วยความจำที่เก็บข้อมูลนะครับ หรือว่า ตัว ตำแหน่งของตัวแปรต่างๆ ที่เราจะเอาค่าไปเก็บไว้นั้นก็คือจะเป็น memory address นะครับตำแหน่งในหน่วยความจำซึ่งเราก็สามารถใช้เครื่องหมาย ampersand วางหน้าตัวแปรเพื่อระบุตำแหน่งในหน่วยความจำของตัวแปรนั้นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการรับข้อมูลหลาย ๆ แบบนะครับ เริ่มจาก integer นะครับ เรามี integer a เราใช้ float b นะครับ มี character c นะ แล้วก็ unsigned integer d นะ มีตัวแปร a b c d เอาอะไรสักอัน double double e นะครับ เวลาที่คุณจะให้เขาป้อนข้อมูลเข้ามาควรที่จะแสดงข้อความ บอกให้ก่อนว่า ป้อนอะไรเข้ามานะครับ เราอยากจะให้เขาป้อนอะไรเข้ามานะครับ ตอนแรกผมจะให้เขา บอกว่าให้ input integer นะครับ อันนี้คือบอกเฉยๆนะครับ จะเห็นว่าอันนี้จะเป็น printf ที่แสดงอย่างเดียวไม่มีการแสดงข้อมูลนะครับ อันนี้เพื่อที่จะบอก ให้ผู้ใช้รู้ว่าหน้าตำแหน่งต่อจากนี้ไปเนี่ยเรากำลังรอรับข้อมูลอะไรอยู่นะครับ คราวนี้ก็เป็น scanf อันนี้ผมจะรับข้อมูล a เข้ามาก่อน ข้อมูล a เป็นแบบ integer เพราะฉะนั้นผมจะใช้ %d รับเข้ามานะครับ อันต่อมา บอกว่าให้รับค่า float นะครับ เสร็จแล้วก็สแกนค่าของ float เข้ามา float ของเราก็ อยู่ในตัวแปร b นะครับ เป็น %f นะเรารับค่า float ก็ใช้ %f เพื่อที่จะรับค่าเลขที่เป็นทศนิยมนะครับ เวลาที่เราสั่ง scanf สิ่งที่ต้องไม่ลืมก็คือตัวเครื่องหมาย address of นะครับ เพื่อที่จะส่ง address ไปให้ ตัวฟังก์ชัน scanf ถ้าเราไม่ส่ง address ไปค่ามันก็จะไม่เข้า นะครับ ส่วนตัว character บอกเขาก่อนว่า input character นะครับ เสร็จแล้วก็ scanf ตัว character เข้ามา character เรารับได้เป็น%c นะครับ เอามาไว้ในตัวแปร c นะ แต่ว่ามีข้อพิเศษอย่างหนึ่งสำหรับตัวแปร character ก็คือว่า มันจะมีปัญหาถ้าเรารับ character เดี่ยวๆ หลังจากการรับข้อมูลอื่นนะครับ เพราะว่ามันจะมี buffer ของตัวเครื่องหมาย enter ค้างอยู่ ก่อนการรับตัวแปร character ควรจะ flush standard input ก่อน โดยใช้คำสั่ง fflush standard in แบบนี้นะครับ ก่อนที่จะรับตัว character เท่านั้น ข้อมูลอื่นไม่มีปัญหานะครับ มีปัญหาเฉพาะตัว character เท่านั้น โอเค อันต่อมา unsigned integer เราต้องการรับค่าที่เป็น unsigned นะครับ ก็สั่งให้เขา input unsigned เสร็จแล้วเราก็รับค่า unsigned การรับค่า unsigned ก็ใช้เป็น%u ใช่ไหมครับ รับค่าแบบ unsigned เอาใส่ใน address ของตัวแปร d นะครับ ส่วน double ก็ input double แล้วก็ scanf %lf ใช่ไหมครับสำหรับ double เอามาใส่ใน address ของตัวแปร e นะนี่เรารับค่าเรียบร้อยแล้ว การแสดงผลนะครับ ผมจะ printf รวมทีเดียวเลยแล้วกันนะครับ บอกว่า a เท่ากับ %d ใช่ไหมครับสำหรับค่าตัวเลขจำนวนเต็ม b เท่ากับ %f สำหรับ float นะครับ c เท่ากับ %c สำหรับตัวอักษร d เท่ากับ %u สำหรับ unsigned แล้วก็ e เท่ากับ %lf สำหรับ double นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาค่าตัวแปรต่างๆ มาแสดงนะครับ เอาให้มันครบตามตัวเปอร์เซ็นต์ที่เราใส่ไว้โอเคทดลองรันดูนะครับ แรก integer ผมใส่ 20 float ใส่ 2.5 character ใส่ตัวอักษร x unsigned ใส่ 65,431 Double ใส่เลขเยอะๆเลยนะครับ เพราะว่าเก็บได้เยอะ โอเค ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือว่า A ก็เป็น 20 B เป็น 2.5 นะครับ C เป็นตัว x นะครับ E เป็น 4 D เป็น 6 5 กว่าๆนะครับ E เป็น 4 4 เท่าไหร่เนี่ย4,400,000เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ตามที่เราเก็บไว้จริงๆ ตามที่เราสั่งให้มันเก็บไว้จริงๆนะครับ ทีนี้ว่าถ้าสมมติว่าเราใช้เปอร์เซ็นต์ผิดนะครับ สมมติว่าถ้าเราใช้เปอร์เซ็นต์ผิดไป อย่างถ้าเราบอกว่าเราต้องการ integer แต่เราไปใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ f ต้องการ float แต่เป็นเปอร์เซ็นต์ d นะครับ อย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าผิดสลับกันนะครับ ผมลอง run ดู integer ผมใส่เป็น 45 float เป็น 2.5 นะตัวอักษร x เหมือนเดิม unsigned เป็น 20 double เป็นเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็จะเห็นว่าเมื่อเราใส่เปอร์เซ็นต์ผิดนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะป้อนเลข 45 ไปใส่ในตัวแปร a ก็จริง แต่ว่า a เป็น 0 b ก็เป็น 0 เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่ผิดมันทำให้มัน convert ข้อมูลผิดนะครับ จะเห็นว่าข้อมูลมันจะผิดจะเพี้ยนไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณใส่ตัวเปอร์เซ็นต์ในการรับข้อมูลผิดไป มันก็ไม่สามารถเอาไปเก็บไว้ในตัวแปรที่มันผิดชนิดได้นะ เพราะฉะนั้นตัวเปอร์เซ็นต์นี้เนี่ยให้ดูตัวแปรเป็นหลักนะครับ ว่าคุณต้องการจะเอาค่าไปเก็บในตัวแปรอะไรนะครับ ถ้าเก็บไว้ใน integer ก็ใช้เปอร์เซ็นต์ d เก็บไว้ใน float ก็ใช้เปอร์เซ็นต์ f ตัวอักษร ถ้ารับแบบตัวอักษรก็เป็นเปอร์เซ็นต์ c นะครับ